สวัสดีครับ วันนี้ก็คือ รับงานลูกค้ามานะครับ ขออนุญาต ลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่เห็นขออนุญาตใช้รูปเป็นรูปตัวอย่างนะครับผม ก็ในเคสกรณีนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตเรื่องการวาดตานะครับ ที่เป็นตาหยีๆแต่แบบ ไม่หยีมาก เป็นตาสระอินะครับผม ไม่ได้แบบว่าเป็นเส้นเดียวแบบนี้เลย ความจริงคุณจะวาดเป็นเส้นเดียวอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะ คุณจะวาดเป็นแบบ อย่างนี้ไปเลยก็ได้ เป็นสระอิไปเลยก็ได้ แต่ว่า มันก็จะ ทำให้แบบ จะพูดยังไงดีอะ เรา ตัวผมเนี่ยอยากพัฒนาฝีมือนะครับผม ก็พยายามอยากจะวาดให้มัน ได้ตาเหมือนกับตัวเขาจริงๆนะครับผม ได้ตาเหมือนกับตัวแบบจริงๆนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราจะทำการวาดเลย เราก็จะทำการสร้าง layer ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อแก้เพื่ออะไรจะได้ทำได้ง่ายๆนะครับผม อันนี้เนี่ย รูปต้นฉบับมันได้มาค่อนข้างจะแตกนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นการยากที่จะสเก็ตนะครับผม หรือว่าร่างตามต้นแบบได้นะครับ ก็เทคนิคของผมก็คือตาบนนะครับ เราวาดเส้นตาบนเนี่ยใช้เส้นหนาๆนะครับ ถ้าหนาไม่พอเดี๋ยวเติมทับตอนท้ายได้นะครับ นี่ แล้วก็ตาล่าง เราก็จะขีดไปเลยนะครับผม ขีดตามที่เขาอันนี้ไปเลย ประมาณไปก่อนนะครับ นี่จะได้มาประมาณนี้ ขอวาดคิ้วนิดนึงนะครับ เราจะได้ เห็นจินตนาการภาพตอนที่มันเสร็จแล้วได้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บเดียว เนี่ย เราก็จะจินตนาการได้ว่า ตาที่เขาหยีเนี่ย ควรจะเป็นหยีแบบไหนนะครับผม ผมเรียกตาหยีนะ เราเรียกตาตี่ตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราลองวาดไปก่อนนะครับ เราอาจจะสร้าง layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งก็ได้นะครับผม เป็น layer เฉพาะ ดวงตาดำนะครับผม เพราะตรงตาดำเนี่ยบางคนทำเสร็จแล้วเนี่ย ตาลอยก็มีนะครับ ผมเนี่ยแหละครับ บางทีทำแล้วก็ตาลอย นะครับ อย่างเงี้ยคือยังง่ายอยู่นะครับผม ก็คือพยายามกะ ให้ ตา สมมุติเรามีวงกลมใช่ไหมครับ มีวงกลม พยายามกะให้เส้นผ่าศูนย์กลางวงกลมเนี่ย มันอยู่ตรงกลางนะครับผม ของตาที่หยี เนี่ยครับ ถ้าทาบมันก็จะพอดี นะครับ ประมาณ เดี๋ยวผมลองใช้อันนี้ให้ดูเลย แต่อันนี้มันจะฝั่งนี้จะยากนะครับผม ว่าตรงไหนเป็นตาดำตาขาวนะครับ ตรงกลาง ไม่กลางแบบนี้เลื่อนลงมาหน่อย เส้นผ่าศูนย์กลางไม่พอนะครับผม ระยะที่เราจะวางตาเนี่ยก็คือสมมุติมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ <coughs> เนี่ยเราเห็นว่าตามันอยู่ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นเนื้อตา ตรงนี้มันเป็นเนื้อตาหางตานะครับ เราพยายามกะกึ่งกลางของ ระยะตรงนี้นะครับผม ก็คือวาดให้ตามันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เป็นแบบ อย่างนี้เลยนะครับ ให้ตามันอยู่ตรงกลางเลยนะครับผม แล้วส่วนที่เกินมาเนี่ย เราก็ค่อยๆทำการ ลบไป นะครับ เท่านี้เอง เห็นไหม มันก็ดูดี ผมว่านะ ผมว่ามันก็ดูดี มันพอดูได้ มันจะมีบางเคสที่แบบว่าตาหยีกว่านี้อีก เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม แต่นี้ผมขอแต่งเติม อย่างที่บอกไปนะครับ ตาบนเอาหนาๆ ขอบตาบนเนี่ยเอาหนาๆ เอาทึบๆ สำหรับคนที่วาดตาลอย จะแก้ยังไงนะครับ สำหรับคนที่วาดตาลอยจะแก้ยังไง เดี๋ยวผมลองวาดให้ดู ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าตาลอยก็คือคุณวาดวงกลม วงกลมเนี้ย วงกลมของลูกตาดำสูงเกิน เนี่ยมันจะเป็นเงี้ย มันจะเป็นประมาณเนี้ย คือจุดศูนย์กลางวงกลมมันไม่ได้อยู่ตรงกลาง แสดงให้เห็น แต่ถ้าผมเอาออก แมงตาเหมือนแบบ คุณเคิร์มดูดกัญชา <laughs> ผมพูดประมาณนี้เลยแล้วกัน มันเหมือนคุณเคิร์มดูดกัญชาแบบเนี้ย เนาะ มันเคลิ้มไปนะครับผม ส่วนถ้าคุณเอาลงมา มันก็จะดูเป็นมองต่ำ มองต่ำยังไงอ่ะเดี๋ยวดู มองต่ำเก็บเหรียญนะ เนี่ยเห็นไหมมองต่ำปะมองต่ำเก็บเหรียญ เทคนิคของคนตาหยีนะครับ ที่ไม่ได้หยีแบบหยีเป็นขีดเลยอะยังเป็นสระอีอยู่อะที่ไม่ได้ขีดอย่างเงี้ยแต่ยังเป็นสระอีแบบนี้อยู่อะ ก็คือคุณวาด ส่วนที่เป็นสระอีตรงกลางเนี้ย ให้ตรงกลางของสระอีอะให้มันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางงงไหม งงไหม เหี้ยงงกันแน่เลยอุ๊ยคำหยาบ <laughs> งงกันแน่เลยสระอีใช่ไหม สมมติคุณมีสระอี ดวงตาของคุณ ควรที่จะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางให้ตรงกลางกับ สระอีอ่ะตรงกลางของสระอีอยู่นี่ เห็นไหม ก็คือตรงเนี้ย ดวงตาของคุณควรจะอยู่ตรงกลางของสระอี เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมอะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันอาจจะใหญ่ไป ประมาณนี้ นะครับ มันจะได้มาประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้คนโรคจิตหรือคนอะไรคุณก็ทำตาลอยไปก็ได้นะครับหรือว่าอยากได้แบบตัวละครที่มันดูหมิ่นอะไรเงี้ยคุณก็ทำตาต่ำก็ได้นะครับผม ส่วนใหญ่ปัญหาที่คนวาดกันก็คือตาจะลอยนะครับเพราะว่าคุณน่ะไปเอาขอบวงกลมล่างอะ พยายามให้มันอยู่ใต้ขอบตาล่างไง มันก็เลยเป็นตาลอยนะครับผม เคสอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็จะเป็น วาดไว้นานแล้วนะครับขอหาก่อน จะเป็นภาพสีนะครับ รู้สึกจะเป็น ของคุณไข่มุกนะครับน้องไข่มุก น้องไข่มุกน้องไข่มุกนี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็หยีแบบ หยีหนักเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมนะเดี๋ยวหาภาพต้นแบบก่อน ภาพต้นแบบภาพต้นแบบ ภาพต้นแบบเป็นงี้ เนี่ยหยีปะผมว่ามันก็หยีอยู่แต่มันเป็นสระอิ ก็ยังไม่หยีมากก็ยังวาดได้อยู่นะครับเนี่ยมันสามารถไม่ใช่แค่วาดนะครับสามารถลงรายละเอียดสีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลงไปได้ด้วยนะครับ ลองทำกันดูนะครับผมแล้วก็อีกเทคนิคนึงของ ผมลืมพูดผมโทษทีไม่ได้เตรียมสคริปต์มาก่อนนะพอดีว่าอะไรนึกได้นะครับ ก็คือการวาดตาสระอิครับ ขอบตาบนมันโค้งก็จริงขอบตาล่างก็อย่าไปโค้งตามครับผมให้เราวาดอย่างนี้ครับผมให้เราขีดเป็นเส้นตรงอย่างนี้ครับ อย่าไปโค้งตามนะครับ ขีดเส้นตรงนะไม่ใช่อย่างนี้แล้วคุณก็มาอย่างนี้นะไม่ใช่โค้งกลับด้านหรือว่าโค้งตามอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับผม มันอาจจะใช้ได้ในกรณีที่ตัวละครมันจิตๆหน่อยโรคจิตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าคนปกติผมแนะนำว่าให้เอาขีดตรงแบบนี้ดีกว่านะครับผม หรืออาจจะโค้งนิดนึงนิดเดียว นะครับ ก็จะ ดูดีขึ้นสวยขึ้นนะครับ ผมลองไปปรับกันใช้ดูนะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ ลองคอมเมนต์บอกกันดูนะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ก็มา แชร์ ความรู้เล็กๆ ไม่ใช่ความรู้หรอกครับ เป็นประสบการณ์และเป็นเทคนิคที่ผม หาได้นะครับผม เป็นเทคนิคที่ผมใช้วาดด้วยตัวผมเอง นะครับผม ก็ใช้ได้ผลดีนะ สำหรับใครที่อยากพัฒนาฝีมือนะครับผม อยากให้รูปดูมีอะไรมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวขอวาดให้เสร็จอีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าคนนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม